หลายคนเจอปัญหาซื้อกล่องมาแต่ไม่รู้ว่าจุน้ำได้กี่ลิตร เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูวิธีการคำนวณว่ากล่องของเราจุน้ำได้กี่ลิตร ไปดูกันค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ หลังจากที่ไปรับกล่องมานะคะ แล้วก็เอามาลง ผักล็อต ล่าสุดนะคะ เมื่อวาน แล้วเจอปัญหานะคะก็คือว่า กล่องที่ไปรับมาของแอมเป็นกล่องมือสอง แล้วก็ขนาดของกล่องแต่ละใบเนี่ยปัญหาของแอมก็คือแอมไม่รู้ว่า กล่องแต่ละใบเนี่ยมันจุน้ำได้เท่าไหร่นะคะ ก็เลย อยากจะเอาวิธีการคำนวณหา ปริมาณน้ำมาฝากเพื่อนๆนะคะ คิดว่าเพื่อนๆหลายคนก็คงจะเจอปัญหาเหมือนกันนะคะ วิธีการก็คือเราจะใช้ เราจะวัดเอาความกว้างคูณความยาวแล้วก็คูณด้วยความลึกนะคะ ซึ่งเราก็ขึ้นหน้าจอไว้ให้แล้วนะคะ ว่าวัดได้เท่าไหร่นะคะ อันนี้ความลึกกล่องใบนี้จะอยู่ที่ ยี่สิบหก เซนติเมตรนะคะ จากนั้นเราก็นำเอาความกว้างก็คือ สี่สิบสอง คูณ ห้าสิบเก้า แล้วก็คูณ ยี่สิบหก นะคะ สรุปว่ากล่องใบแล้วก็หารด้วย หนึ่งพัน ด้วยนะคะ แล้ว ก็จะไปตกอยู่ที่ หกสิบสี่ ลิตรนะคะ กล่องใบนี้นะ อ่าอันนี้ก็คือกล่องที่แอมไปรับมานะคะ รอบนี้ได้ได้ ได้ใบใหญ่มา ขนาดเท่ากันทุกใบเลยนะคะ ก็ จะทำมันก็จะง่ายเราแหละ เพราะว่าเราจะได้วัดทีเดียวตวงทีเดียวนะคะ แต่ว่าสำหรับหลายๆคนแอมก็เชื่อว่ามือใหม่หลายๆคนแอมเชื่อว่า ก็ยังจะงงแหละ บางคนก็น่าจะไม่รู้เหมือนที่แอมไม่รู้เหมือนกันนะคะ ก็เลยได้เอามาฝาก ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆ ชาวปลูกผักด้วยกันนะคะ ก็ยังไงนะคะ ถ้าถูกใจอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ